ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องการตั้งตัวและการตั้งตน โดยพระราชธรรมสุนทรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร
เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องในวโรกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศกนี้ ได้ผ่านมาแล้วหลายวัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย คงจะได้รับความสุขกายสุขใจกันทุกทุกท่าน ทั้งตัวเองและครอบครัว ที่อาตมา กล่าวมานี้เพราะเหตุว่าท่านสาธุชนทั้งหลายได้ไปเขาดาวตามสถานที่ต่างๆและตามวัดวาอารามต่างๆกันเป็นจำนวนมาก คือการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น ณ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อาตมาได้มีโอกาสอันเล็กน้อย จะได้นำหลักการคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา คือเรื่องการตั้งตัว และการตั้งตน มาบรรยายทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อให้ท่านทั้งหลาย นำไปเป็นหลักปฏิบัติในอนาคต อันธรรมดาของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้ว พอเจริญวัยโตใหญ่ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว ก็อยากจะตั้งตัวให้มีหลักฐาน มีงานทำ มีรายได้พอเลี้ยงตัวและครอบครัวของตนได้ มีน้อยคนที่นิยมทำตนเป็นพวงมาลัย หรือเป็นเพลย์บอยอยู่ เช่นคนประเภทนั้นอายุตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว ก็ยังเอาดีทางไหนไม่ได้สักอย่าง บางคนบางกลุ่มกลายเป็นปัญหาของสังคมไปเลย เป็นบุคคลที่น่าเสียดาย บางทีเขาอาจจะยังไม่ทราบหลักการของการตั้งตัวตั้งตนก็ได้ ดังนั้น อาตมาจะขอเสนอบทความตอนนี้ เสนอหลักการย่อๆพอเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเพื่อเข้าใจง่ายๆดังนี้ คำว่าตั้งตัว คนส่วนมากก็หมายถึงการตั้งหลักฐาน เป็นคนมีฐานะดี มีการงานมั่นคง หรือมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง มีอาชีพก้าวหน้า มีความเป็นอยู่สุขสบายตามฐานะ การตั้งตัวจะเริ่มจากจุดเล็กๆไปจนกระทั่งประสบความสำเร็จที่ตั้งใจไว้ เช่นต้องมีความรู้หรือมีความสามารถก่อน จากนั้นก็ต้องมีทุน มีงานทำ มีเพื่อนคอยให้ความช่วยเหลือกัน และต้องมีความขยันอดทน เป็นคนตั้งใจจริง ทำจริง จึงสามารถประกอบกิจการงานใหญ่โตได้สำเร็จ พฤติการอย่างนี้แหละเรียกว่าตั้งตัวได้ เรื่องการตั้งตัวนั้น หากจะกล่าวตามหลักพุทธธรรมมีสี่ข้อ ข้อนั้นๆเป็นทางที่แน่นอนและไม่ผิดพลาดคือ หนึ่ง จะต้องมีความขยันหมั่นเพียร ต้องสู้กับการงานหรืออาชีพ ตลอดกระทั่งอุปสรรคต่างๆ ไม่อ้างดินฟ้าอากาศเป็นเหตุขัดข้อง สอง ต้องเป็นคนรู้จักรักษาทรัพย์สมบัติ รู้จักถนอมในการใช้งาน รู้จักซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดทรุดโทรม รู้จักติดตามถามหาเมื่อสูญหายไป สาม ต้องรู้จักมีเพื่อนที่ดีเอาไว้ พึ่งพาอาศัยกันในคราวมีความจำเป็น ต้องรู้จักรักษาน้ำใจ และมีน้ำใจแก่เพื่อน มิตรไมตรี จึงจะยืดยาวต่อไป สี่ ต้องรู้จักใช้ใจ และทำตัวเป็นกันเองตามฐานะและภาวะ ไม่ทำตัวสูงจนคนต่ำขึ้นไปไม่ถึง และไม่ทำตัวต่ำจนคนสูงไม่กล้าลงมาหา ต้องทำตัวให้ถูกกาลเทศะนั่นแหละเป็นการดี ทั้งสี่ข้อนี้ ผู้ใดปฏิบัติได้ดี ผู้นั้นก็ตั้งตัวได้ แม้แต่เดิมจะเป็นคนยากจนเข็ญใจมาก่อน ก็สามารถเอาดีได้เหมือนกัน ยังมีคำพูดที่คล้ายๆกับคำว่าตั้งตัว อีกคำหนึ่งคือว่าตั้งตน คำว่าต้องตั้งตนนี้มักจะหมายเอาการปฏิบัติตัวมากกว่าการแสวงหาทรัพย์สมบัติ เช่นคำว่าตั้งตนเป็นคนดี ตั้งตนเป็นหัวหน้า ตั้งตนเป็นเจ้าของกิจการ ตั้งตนเป็นใหญ่ ตั้งตนเป็นเจ้านาย ตั้งตนเป็นเจ้าของสำนัก เป็นต้น ที่กล่าวมานี้เป็นการตั้งตนในทางที่ดี ในทางที่จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนเอง แต่ในคำเดียวกันนี้ ที่ใช้ไปในทางที่ไม่ค่อยจะดีก็มีเหมือนกัน เช่นคำว่าตั้งตนเป็นเจ้าพ่อ ตั้งตนเป็นหัวหน้าอันธพาล ตั้งตนเป็นหัวหน้าโจร ตั้งตนเป็นนักเลง ตั้งตนเป็นแม่เราพ่อเรา ตั้งตนเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นต้น ถ้าตั้งตนในลักษณะหลังนี้ ไม่ตรงกับคำความหมายในคำสอนที่ว่า อัตตสัมมาปณิธิ การตั้งตนไว้ชอบ คำว่าตั้งตนไว้ชอบ ตามมงคลข้อที่หก ในบรรดามงคลทั้งสามสิบแปดข้อนั้น มีความหมายต่างกันดังนี้ หนึ่ง การกลับตัวจากการกระทำที่ไม่ดี การพูดที่ไม่ดี การคิดที่ไม่ดีให้กลับมาทำในทางที่ดี ที่ถูกที่ควรได้ สอง การสร้างความดีที่มีอยู่แล้ว ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การกลับตัว การกลับใจจากการทำ ที่ผิด การพูดที่ไม่ดี การคิดที่ไม่ถูกต้อง ให้กลับดีและถูกต้องเสียได้ เว้นสิ่งไร้สาระเว้นสิ่งที่เป็นโทษ เว้นสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ทั้งแก่ตนและผู้อื่น กลับกระทำในสิ่งที่ดีที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้เรียกว่าตั้งตนได้ ฉะนั้นผู้ที่ตั้งตนได้ ย่อมประสบความสุข มีความมั่นคง มีความหวังมีที่พึ่ง ชีวิตนี้ไม่เปล่าจากประโยชน์ และได้ของดีที่เป็นสาระจากชีวิตนี้ไปอย่างคุ้มค่าทีเดียว ฉะนั้นในวโรกาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ ท่านทั้งหลายเมื่อได้หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ทั้งสองหัวข้อแล้ว ท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของบุตรธิดาทุกทุกท่าน ตามปกติวิสัยของพ่อของแม่ก็ต้องรักลูก เมตตาต่อลูกของตนของตน หวังความสุขความเจริญก้าวหน้าเพื่อลูก จึงมีคำที่บุคคลทั่วๆไปมักจะพูดกันว่าหนึ่งพ่อแม่เป็นผู้สร้าง คือสร้างร่างกาย สร้างชีวิตให้กำเนิดแก่ลูกของตนของตน สอง พ่อแม่เป็นผู้สอน คือสอนอิริยาบถต่างๆ ตั้งแต่ยังเด็กจนถึงการพูดจากิริยามารยาทต่างๆ สาม พ่อแม่เป็นผู้ส่ง หมายถึงหาทางส่งให้ได้ศึกษาสูงๆ ส่งให้ทำงานดีๆ ส่งเสริมให้เจริญขึ้นเจริญขึ้น สี่ พ่อแม่เป็นผู้เสริม คือเห็นตรงไหนไม่ดี ก็สั่งสอนลูกของตนของตนเสริมให้ดีขึ้น จะเอาดีทางไหนก็ช่วยส่งเสริมให้ ห้า พ่อแม่เป็นผู้เสียสละ คือเสียสละทุกอย่าง ทั้งทรัพย์ ทั้งความสุขของตน เพื่อลูกจะได้ดีมีความสุข ดังนั้นจะสังเกตอาการ ความรักของพ่อของแม่ ที่พอจะเป็นหลัก ย่อๆ มีสี่ประการ ประการที่หนึ่งคือสังเกตที่ความรัก จะดูได้เวลาลูกทำตัวไม่ดี ลูกรูปร่างไม่งาม ลูกเรียนหนังสือไม่เก่ง ลูกดื้อ ว่ายากสอนยากไม่ฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่เป็นต้น ก็เอาใจใส่เป็นธุระ ไม่ปล่อยปละละเลย พยายามหาทางแก้ไข นี่คือความรักของพ่อของแม่ที่แท้จริง ประการที่สอง สังเกตที่ความห่วงใย จะสังเกตได้ในเวลาที่ลูกป่วยไข้ ลูกอด อยาก ลูกถูกลงโทษ เป็นต้น หากพ่อแม่ยังห่วงใย จะพยายามหาทางช่วยเหลือ เป็นธุระแทนลูก ไม่นิ่งดูดายให้ลูกได้รับความทุกข์ ประการที่สาม สังเกตที่ความเสียสละ พ่อแม่ย่อมให้ทุกอย่างแก่ลูกอยู่แล้ว ตั้งแต่ทรัพย์สิน สมบัติต่างๆ เพื่อลูกของตนของตนได้ ประการที่สี่ พ่อแม่ต้องเสียสละ ลูกอยากได้อะไร ถ้าหาให้ได้ ก็หาให้ทันที พ่อแม่บางคนยอมทำความชั่ว ยอมเสียเกียรติ ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อให้ลูกของตน มีหน้า มีตา มียศ มีตำแหน่งในสังคม ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้เล่านิทานที่เป็นเรื่องของบิดามารดาและลูกๆเพราะในสมัยก่อนนั้นเราจะได้ยินกันว่าพ่อแม่ก็ดีบุตรและธิดาก็ดีพ่อแม่นั้นเป็นผู้ที่สั่งสมทรัพย์สมบัติไปมากและมีอายุมากเข้ามากเข้าจะเห็นได้ว่าลูกทั้งหลายของพ่อของแม่นั้นมีหลายคนต่างทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นท่านจึงได้กล่าวไว้เป็นนิทานสอนใจคือเรื่องของบิดามารดากับลูกบุตรและธิดาของท่าน ครอบครัวนี้ซึ่งมีว่าคุณพ่ออุดมคุณแม่บุญมี มีอายุมากแล้ว มีทรัพย์สมบัติก็มาก มีลูกหลายคน ท่านกล่าวว่ามีบุตรถึงเจ็ดคนด้วยกัน เมื่อมีบุตรเจ็ดคนนั้น ทั้งคนโตก็ดีคนเล็กก็ดี แต่ละ คนก็มีความสามารถ มีการเรียนสูงมีความรู้ดี จนกระทั่งว่าบิดามารดาคุณพ่ออุดมและคุณแม่บุญมีนั้น มีความสุขดี ในว่าในบั้นปลายชีวิต แต่ว่า อยู่มาไม่นานนักคุณพ่อคุณแม่นี่ก็มีอายุขัยมากแปดสิบปีเศษแล้ว สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีอ่อนแอด้วยโรคต่างๆ เพราะฉะนั้น ลูกทั้งหลาย ก็เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้ว ชักไม่ค่อยสบายสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดี ลูกๆทั้งหลายก็ชักคิด แตกต่างกัน คิดว่าถ้าพ่อเราพ่อแม่ จากเราไปแล้ว ทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ก็มากเราจะทำอย่างไร ต่างคนก็คิดไปต่างๆนานาบางคนก็อยากจะได้อย่างโน้นอยากจะได้อย่างนี้คนนั้นเอาอย่างหนึ่งคนนี้เอาอย่างก็ตกลงกันไม่ได้ เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันโดยทุกๆวัน จนพ่อแม่เอื่อมละอา เพราะฉะนั้น เมื่อลูกทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนั้น จะเห็นได้ว่าคุณพ่อก็ไม่สบายใจคุณแม่ก็ไม่สบายใจเป็นเพราะเหตุใดเมื่อก่อนนี้ลูกมีความสามัคคีกันดี แต่ต่อมาในขณะนี้เกิดทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันไม่ใช่เรื่องอะไรเรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น คุณพ่อก็ดีคุณแม่ก็ดี เมื่ออายุมากแล้วก็วางอุบายไว้ ว่า เราบั้นปลายชีวิตนี้ ทรัพย์สมบัติก็มีอยู่มาก เราจะให้ลูกคนใดเป็นผู้ดูแลรักษาสมบัติของพ่อของแม่สืบต่อไป ก็คิดกันทั้งสองคนทั้งผัวเมียด้วยกันเมื่อคิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ เรียกลูกทั้งเจ็ดคนเนี่ย เข้ามา หน้าที่เสรียงบ้าน ว่าลูกทั้งหลายทั้งเจ็ดคนนะพรุ่งนี้เวลาเช้าเก้าโมง มาพบพ่อพบแม่ที่หน้าเฉลียงบ้านพ่อมีเรื่องที่จะคุยกับลูกๆทั้งเจ็ดคน เพราะพ่อคิดดูหลายวันแล้วพ่อก็ดีคุณแม่ก็ดีไม่สบายใจ ว่าเป็นเพราะเหตุไรลูกจึงทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน และก็ไม่เชื่ออะไรเรื่องทรัพย์สมบัติเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อลูกทั้งเจ็ดคนมาพร้อมกันแล้ว คุณพ่อก็เอ่ยกับลูกๆทั้งเจ็ดคนว่านี่แหละ ลูกทั้งเจ็ดคน บัดขณะนี้คุณพ่อก็ดีคุณแม่ก็ดีก็อายุมากแล้วแปดสิบปีเศษแล้ว มีโรคภัย เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะฉะนั้น ก็อยากจะขอพูดกับลูกๆทั้งเจ็ดคนว่าขณะนี้พ่อแม่ อยากจะฝากฝัง สมบัติของพ่อของแม่ไว้ให้เจ้าทั้งเจ็ดคนเนี่ย ดูแลรักษา ดีไหม ลูกทั้งเจ็ดคนก็บอก ถ้าคุณพ่อคุณแม่ฝากไว้อย่างนี้ไม่เป็นหลักเป็นฐานมอบให้แก่คนโน้นคนนี้การรักษาก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นคุณพ่อควรจะแบ่งแยกว่าคนไหนได้อย่างนั้นคนไหนได้อย่างนี้เป็นต้น ลูกๆก็ ท้วงติงคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเอาอย่างนั้นเมื่อลูกพูดอย่างนั้นแล้วเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พ่อกับแม่ปรึกษากันแล้วว่า ไอ้เจ้าทั้งเจ็ดคนเนี่ยพ่อจะทดสอบความรู้ความสามารถเพราะเจ้าเรียนกันมาก็สูงสูงแล้ว สามารถที่จะคิดปัญหาที่พ่อแม่ หรือ ทำการบ้านให้พ่อแม่เห็นว่าใครจะมีความสามารถมากกว่ากัน พ่อแม่คิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเจ้าออกไป เว้ยอีกสองวันเจ้ามาพบพ่อพบแม่ที่เดิม พ่อจะทดลองปัญหาจะทดสอบปัญญาของลูกๆทั้งเจ็ดคน ว่าใครจะมีความสามารถ เมื่อครบ สองวันตามที่พ่อนัดเรียบร้อยแล้วลูกทั้งเจ็ดคนก็มานั่งพร้อมกัน พร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็เอ่ยกับลูกๆว่า ลูกทั้งเจ็ดคนจะมาพร้อมกันแล้ว พ่อจะทดสอบปัญหาหรือทดสอบปัญญาของเจ้าทั้งเจ็ดคน ว่าใครจะมีความสามารถดีกว่ากัน เมื่อใครมีความสามารถดี พ่อจะยกสมบัติให้แก่ลูกคนนั้น ลูกก็ถามว่าปัญหาของพ่อหรือการที่ยังพ่อจะทดสอบปัญญาของลูกนั้นว่าอย่างไร คุณพ่อก็บอกว่าเอาง่ายๆวันนี้เจ้ามาพร้อมกันแล้วพ่อจะทดสอบปัญญาปัญญาของเจ้าไม่ต้องทำอะไรมาก พ่อจะให้ลูกทั้งเจ็ดคนเนี่ย ไปตัดเอากิ่งไผ่ ในบ้านของเราเนี่ยมาคนละกิ่ง นะคนโตกิ่งหนึ่งคนเล็กถึงคนเล็กคนละกิ่งละกิ่งทั้ง เจ็ดคนก็เจ็ดกิ่งด้วยกัน เจ้าจงไปตัดมาคนละกิ่งมาตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามามอบให้คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ จะได้ทดสอบปัญญาของเจ้า ลูกทั้งเจ็ดคนก็รับปากจากคุณพ่อคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปตัดเอากิ่งไผ่มาคนละกิ่งละกิ่ง เอามาพร้อมกันแล้วก็ส่งให้คุณพ่อคุณแม่คุณแม่ครับคุณพ่อครับลูกตัดกิ่งไผ่มาแล้ว อาขอให้คุณพ่อรับไว้ด้วย คุณพ่อคุณแม่ก็รับกิ่งไผ่มาตั้งเจ็ดกิ่งแล้ว รับเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพ่อก็เอาเชือกมามัด มัดรวมกันทั้งเจ็ดกิ่งเนี่ย พ่อจะทดสอบปัญญาของลูกทั้งเจ็ดคนถ้าคนใดหักกิ่งไผ่ทั้งเจ็ดกิ่งได้แล้วพ่อจะยกสมบัติให้แก่คนนั้น เมื่อคุณพ่อคุณแม่มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ จง ไม้ไผ่หรือกิ่งไผ่ที่มัดแล้วนั้นส่งให้กับลูกคนโตก่อน อ้าวลูกคนโตเจ้าลองหักที่หักได้ไหม ลูกคนโตหักแล้วก็หักไม่ได้ อ้าวคนที่สองหักได้ไหมไม่ได้ คนที่สามสี่ห้าหก ก็หักไม่ได้อ้าวน้องคนเล็กล่ะคนที่เจ็ดคนที่เจ็ดก็หักไม่ได้ เจ้าทั้งเจ็ดคนก็ไม่สามารถจะหักกิ่งไผ่ได้นี่แหละ เจ้าก็มีปัญญากันแต่ก็ต้องทำไม่ได้หักไม่ได้เพราะฉะนั้น เจ้าจงจำเอาไว้ว่าเนี่ย พ่อลงทดสอบปัญญาของเจ้าว่าใครจะหักกิ่งไผ่ได้ ก็มีใครหักได้ก็เหมือนกับว่าเจ้าทั้งเจ็ดคนนะ จงมีความสามัคคีแก่กันละกันเหมือนกับกิ่งไผ่ที่เจ้าหักเนี่ยเจ็ดกิ่งเจ้าเอามาคนละกิ่งละกิ่งเท่านั้นเจ้าหักไม่ได้ ถ้าเรามีความสามัคคีแก่กันละกันนะพ่อแม่ก็มีความสุขทรัพย์สมบัติของพ่อก็อยู่ถาวรแก่เจ้าทั้งเจ็ดคน เพราะฉะนั้นนี่เป็นขั้นขั้นที่หนึ่งเจ้าไม่สามารถจะหักได้อ้าวเจ้าจงออกไป และอีกสองสามวันนะพ่อจะนัดใหม่ทดสอบปัญญาเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ว่าใคร มีปัญญาดีพ่อจะได้มอบสมบัติให้แก่ลูกคนนั้น ลูกทั้งเจ็ดคนก็จากพ่อไป นัดไว้ใหม่ว่าอีกเจ็ดวัน เจ้าจงมาพบพ่อพบแม่ที่เฉลียงบ้าน พ่อแม่จะมีปัญหาให้ลูกตอบปัญหาของพ่อของแม่อ้าวลูกทั้งเจ็ดคนก็ลากลับไป กลับไปพอครบเจ็ดวันลูกทั้งเจ็ดคนก็มา คุณพ่อครับคุณแม่ครับลูกทั้งเจ็ดคนมาพร้อมกันแล้ว พ่อมีปัญหาจะว่าอย่างไรถามลูกลูกทั้งเจ็ดคนก็จะตอบปัญหาของพ่อของแม่ เอาอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ก็พูดกับลูกๆว่า วันนี้เจ้ามาพร้อมกันแล้ว พ่อจะทดสอบปัญญาของเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครตอบปัญหาของพ่อได้ พ่อจะมอบทรัพย์สมบัติให้แก่ ลูกคนนั้นเป็นผู้ดูแลรักษาแทนพ่อแทนแม่สืบต่อไปลูกทั้งเจ็ดคนก็ถามคุณพ่อว่าปัญหาของคุณพ่อคุณแม่นั้นว่าอย่างไรคุณพ่อก็บอกว่าปัญหาของพ่อนั้นไม่ยาก ลูกจะหาได้อยู่ในบ้านของเรานี่แหละไม่มีที่ไหนหรอกอยู่ในบ้านของเรา ถ้าคนใดนึกได้ คนใดตอบได้มีปัญญาเฉลียวฉลาด พ่อก็จะมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่ลูกคนนั้น ลูกคนเล็กก็ถามคุณพ่อว่า ปัญหาของพ่อมีว่าอย่างไร ลูกตอบได้ก็จะตอบ นะทั้งเจ็ดคน เอาละจอเจ้าจงตั้งใจฟัง ลูกทั้งเจ็ดคนก็ตั้งใจฟังปัญหาของพ่อ ปัญหาของพ่อก็มีว่า อะไรเอ่ยอยู่ในสวนชวนให้คิด กระจิตลิดลิดน้อยด้อยนักหนาสามารถสร้างเรือนเท่าปัปพตาด้วยเวลาเล็กน้อยค่อยๆทำ นี่ปัญหาของพ่อลูกทั้งเจ็ดคนก็ฟังปัญหาของพ่อ พ่อจะให้เวลาเจ้า เจ็ดวัน ไปหาคำตอบมา ถ้าใครตอบปัญหาของพ่อข้อนี้ได้ พ่อก็จะยกสมบัติให้แก่ลูกคนนั้น ลูกทั้งเจ็ดคนตั้งแต่คนโตคนเล็กคนกลางก็ลาพ่อกลับไป พ่อกลับไปทั้งคนก็ไปนั่งคิดกันนี้ปัญหาของพ่อคิดว่าอย่างไรอ่าอยู่ที่ตรงไหน อ่าเป็นอะไรนึกกันไปนึกกันมาก็ยังนึกไม่ออก อ่าไปต่างคนต่างไปค้นหากันอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละ จนครบเจ็ดวัน เจ็ดวันลูกทั้งเจ็ดคนพ่อก็เรียกว่าอ่าลูกทั้งเจ็ดมาก็พ่อทั้ง ทั้งคุณพ่อคุณแม่พร้อมกันวันนี้ ใครตอบปัญหาของพ่อได้พ่อจะยกสมบัติแก่ลูกคนนั้น ลูกทั้งเจ็ดคนก็มานั่ง ตามปกติที่พ่อกำหนดไปนั้น พร้อมกันเจ็ดคนแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มาพร้อมกันแล้ว ลูกทั้งเจ็ดคนก็ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าปัญหาของพ่อนั้นว่าอย่างไร ลูกทั้งเจ็ดคนถ้าตอบได้ก็จะตอบ นะตามปัญหาที่พ่อถามมานั้น ปัญหาที่พ่อถามมา ว่าอะไรเอ่ยอยู่ในสวนชวนให้คิด กระจิตลิดลิดน้อยด้อยนักหนาสามารถสร้างเรือนเท่าปัปพตาด้วยเวลาเล็กน้อยค่อยๆทำ ลูกคนไหนตอบได้บ้าง คุณพ่อก็ถามลูกคนโต เจ้าคิดได้ไหม ลูกคนโตบอกผมตอบไม่ได้ครับคนที่สองล่ะตอบไม่ได้ครับ คนที่สามที่สี่ตอบไม่ได้ คนที่ห้าที่หกก็ตอบไม่ได้ นึกไม่ได้ปัญหานี้มีอะไร อ้าวคนที่เจ็ดล่ะคนที่เจ็ดก็บอกคุณพ่อครับ ปัญหาที่พ่อถามเมื่อตะกี้น่ะลูกตอบได้แล้ว นึกได้แล้ว แต่จะตรงกับปัญหาที่พ่อถามหรือไม่นั้น ลูกจะขอตอบ พ่อจ๋าพ่อขอทายไขปัญหา ตัวอย่างว่าพบแล้วพ่อตามพ่องามขำ ที่ในสวนของเรามีมากล้ำ ตัวไม่ดำไม่เหมือนหยวกปลวกแน่เอ่ย เออพ่อก็ชมเออลูกคนเล็กนี่มีความสามารถดี มีความเฉลียวฉลาด ตอบปัญหาของพ่อได้ ทั้งที่เจ้าตอบมานั่นถูกแล้ว คือเจ้าตอบได้ถูกต้องตามปัญหาที่พ่อถามทุกประการ เพราะฉะนั้น วันนี้ ลูกคนเล็กตอบได้ พ่อจะได้บอกแก่พี่ๆน้องๆ ของเจ้าทุกๆคนทั้งเจ็ดคนได้ทราบนะวันนี้ว่า ปัญหาที่พ่อถามนั้นคนโตก็ดีถึงคนที่หกตอบไม่ได้แต่คนเล็กมีความสามารถเฉลียวฉลาดดีตอบได้พ่อก็จะยกสมบัติ ให้แก่ลูกคนเล็กเป็นผู้ดูแลทรัพย์สมบัติของพ่อสืบต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อพ่อจากไปแล้ว พ่อจะได้ยกสมบัติอันนี้ให้แก่ลูกคนเล็กสืบต่อไป เพราะฉะนั้นนี่เป็นนิทานเพื่อเป็นการสอนใจ หรือให้ลูกนำไปปฏิบัติ เพื่อมีความสามัคคีแก่กันและกันในฐานะที่คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นที่รักของบุตรธิดา บุตรธิดาต้องมีความเคารพต่อพ่อต่อแม่ ดังนิทานที่อาตมาได้ยกเป็นตัวอย่างนี้เป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องการตั้งตัวและการตั้งตน โดยพระราชธรรมสุนทร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร